นี่พาหมูมากินหญ้าเหมือนเดิมครับ อีน้อยครับ นี่ท้องครับ จะคลอดแล้วครับ อีกไม่กี่วันก็คลอดแล้วครับ ดูครับ หมูป่าเลี้ยงง่ายครับ พามากินหญ้าเหมือนวัวเลยครับ นู่นครับ นู่น นู่นนี่ครับ โอ้โห กินหญ้าขนครับ ต้นสโหนหินก็กินครับ หมูน้อยยังอยู่นะครับ ใครสนใจก็ทักมาเลยครับ มาเอาไปเลยครับ มาดูได้ครับ อ๋อ กินหญ้าเก่งมากครับตัวนี้ น่าจะอร่อยเนาะ เออ มาใกล้เกินงะ นี่ครับ ดูหางครับ เหมือนช้างครับ นี่ครับ สายเลือดครับ สายเลือดดีครับ ขนตั้งแล้ว ขนตั้งแล้ว ท้องครับ จะคลอดแล้ว <laughs> มันเป็นหน้าสั้นนะครับ พามากินหญ้าครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับที่นี่ครับ <laughs> กินหญ้าขนครับ